ทางเรื่องของ หลักสูตร ไอที นะครับในตลาดการศึกษาของไทยแล้วก็ของในจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ย ก็ยังดูยังไม่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับตลาด ทิศทางความต้องการของตลาด นะครับ ผมได้เคยปรึกษากับท่านรองยงยุทธ นะครับอินทวงศ์ ท่านรองทางด้านฝ่ายวิชาการเนี่ย ท่านก็ได้แสดงความเห็นที่น่าสนใจทีเดียว คือว่า มีหลายๆครั้งที่ทาง สถานศึกษาท่านได้เชิญ คุณยงยุทธไปเป็น ส่วนร่วมในการ แสดงความคิดเห็นเรื่องของหลักสูตรนะครับ ท่านก็ได้บอกว่าการพัฒนาบุคลากรให้สอดคล้องกับตลาดนั้นมีความสำคัญมาก ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราต้องมีการ อัปเดตแล้วก็ พูดคุยกัน ทั้งทางด้านผู้ประกอบการเอง แล้วก็ทางด้านของสถานศึกษา ว่าจะสามารถที่จะ พัฒนาหลักสูตรเพิ่มขึ้นได้ไหม หรือตลาดต้องการอะไร แล้วสถานศึกษารองรับได้แค่ไหน ทุกๆปีจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอด นะครับ ถ้าเกิดว่าสถานศึกษาสามารถปรับตัวได้ทันเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเลยทีเดียว